เอาล่ะช่วงนี้ก็สดชื่นกันทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ 20 มีนาคม 2566 กันนั่นเองนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์อย่าลืมกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะผมนะก็ใครอยากสนับสนุนผมกาวคริปโต slash join ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเอาละมาก็เดี๋ยว เรื่องของ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผม Bitget นะก็ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นอยู่นะครับผมแล้วก็เป็นแคมเปญนั่นเองนะครับผมก็ชิงโบนัสสูงสุดถึง130 ดอลลาร์ได้เลยนะครับผมก็เพียงแค่สมัครสมาชิกกาวคริปโตแล้วก็เข้าไปเทรดในBitget นะครับผมนะ ลิงก์จะอยู่ใต้ description นะครับผมก็ไปลองอ่านดูได้นะครับผมประมาณนั้น เปิดในวันจันทร์นี้นะครับผมก็มาแล้วนะครับผมแท่งยาวๆนั่นเองนะผมสำหรับใน time frame week อ่ะแกก็สิ่งที่เรียกว่า time frame week เนี่ยมันยังไม่หลุด pattern นะครับผมก็คือว่าตรงนี้มันแค่ทิ้งไส้เฉยๆใช่ไหม การทิ้งไส้ตรงนี้นะผมก็เป็น บ่งบอกว่าราคาเนี่ยมันจะไม่ลงใช่ไหมแล้วก็มีการกลับพุ่งมากับเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเงิน fiat นะครับผมที่ค่อนข้างที่จะไร้เสถียรภาพณเวลานี้นะครับผมคนก็มาสินทรัพย์เสี่ยงนะครับผมก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยนะผมว่าเวลาเนี้ยมันเริ่มที่จะเอาแล้วเอาแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้นะผมก็มาติดเส้นช่วงประมาณ2เท่าไหร่นะ277นะครับผมถึง284นั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าเราดู time frame 1 วันเนี่ยเราจะเห็นนะครับผมว่าวันก่อนเนี่ยวันก่อนเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็มีการชนจูบสวานเลยนะครับผมเส้นนี้ ใครที่ติดตามมาหลายๆวันนะผมจะเห็นว่าเส้นนี้ผมตีไว้นานแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีการชนขึ้นมาช่วงประมาณ284ก็ผมก็มองว่าถ้าเกิดว่ามันเปิดแกลบมา ยืนอยู่บนตรงนี้ได้นะครับผมก็จะทำให้ เป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์นะครับผมเป็นการ confirm เลยก็ว่ากันได้นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมเราดูทางฝั่งของ dominance กันบ้างนะผมซึ่ง dominance ณเวลานี้นะผมก็มีการพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยิ่งยวดเลยนะผมถ้าเกิดว่า Bitcoin ช่วงนี้มีการพักตัวก่อนเพื่อ พักฐานทำฐานอะไรพวกนี้นะผมก็จะส่งผลทำให้เจ้าตัวของ altcoin เนี่ยได้พุ่งกันบ้างนะผมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ทำการที่ว่าเนี่ยเห็นปะ เขียวมาตลอดเลยนะผมแสดงว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าไปอยู่ใน Bitcoin มากกว่านะผมคือช่วงนี้ถ้าถามว่าซื้ออะไรดี ก็น่าจะเก็บ Bitcoin กันไว้บ้างนะครับผมส่วนเรื่องของ altcoin เนี่ยก็ ตัวไหนที่ชอบตัวไหนที่อยากจะลุ้นก็รอเก็บไว้เลยนะผมตัว top tier นะครับผมอย่าง สักประมาณเอางี้ดีกว่า เปิด Coin Market Cap นะครับผม Coin Market Cap เนี่ยเราจะรู้ว่าอันดับของ Market Cap เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไหนบ้างนะครับผมก็ ที่ผม แนะนำเลยนะครับผมก็แถวๆช่วงประมาณสัก ถ้าเกิดว่า เสี่ยงน้อยๆนะผมก็อย่าง Polygon อย่าง Matic อย่างเงี้ยนะครับผมอันดับ 8 อันดับ 10 เนี่ยก็ Solana อะไรอย่างงี้นะครับผมก็ ไปประมาณนี้Tron มี Tron มี AVAX นะครับผมเนี่ยแถวนี้แล้วก็มี Cosmos ใช่ป่ะอะตอมพวกนี้นะครับผมส่วนหลังจากนั้นนะครับผมก็ผมจะอยากจะให้ดูช่วงแถวๆประมาณสัก 50 ลงไป 50 ลงไปก็จะมี Sand มีเอาเป็น Theta ละกัน Theta ดูง่ายๆแล้วก็มี EGLD นะครับผมEGLD แล้วก็มี Op นะครับผม Optimism ใช่ไหม Optimism นะครับผมแล้วก็มี เจ้าตัว ตกข้างล่าง ล่างๆแถวๆนี้นะครับผมเอาเป็น IOTA ใช่ไหม IOTA ก็โอเคอยู่นะครับผม แล้วก็มีอันนี้ PAXG Gold นะ PAXG ก็คือทองนั่นแหละนะครับผมถ้าเกิดว่า กลัวความเสี่ยงก็เก็บทองไว้บ้างนะครับผมแล้วก็จะมี LRC LRC ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับผม แล้วก็จะมีเรื่องของ Enjin Enjin ตัวนี้ นะแถวๆ1ถึง100เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนหน้า2หน้า2ก็จะเป็นพวก100กว่าๆใช่ไหม100กว่าๆก็มีพวก นี่เลยนะครับผมอันคาเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับผมแล้วก็มี เจ้าตัว Hot Holo นะครับผมมี Gala Gala นี่ตกลงมา118แล้วนะครับผมเนี่ยก็ กำลังจะขึ้นไปส่วน OMG เนี่ยมันพุ่งไปแล้วนะครับผมก็ ตีไว้ว่ามันยังไม่น่าสนใจนะครับผม <laughs> มีแถวๆเนี้ยวันใช่ป่ะวันนี่ รู้สึกว่ามันจะ ราคามันจะสุดแล้วนะครับผม เนี่ยแถวๆเนี้ยแล้วก็ Ocean Ocean ตัวนี้ก็น่าสนใจแต่ว่า supply มันยังเยอะอยู่นะครับผมก็อาจจะ เฝ้าดูเฉยๆก็ได้นะผมอู้มี HIF ด้วยนะครับผมมี HIF Hive เหรอ อันนี้โอ้มันพุ่งขึ้นสูงอันนี้ รอดูกันก่อนนะครับผมมี KDA อ่ะ KDA น่าสนใจนะครับผมแล้วก็จะมีแถวๆเนี้ยFlux Flux 164นะครับผมอันนี้ Flux นี่ผมชอบนะครับผมนะเพราะว่าเป็น เจ้าตัวของเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นเรื่องของ NVIDIA นั่นเองนะครับผมเนี่ย คณิตศาสตร์อะไรพวกนี้นะ มี มีเอ้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวไล่ๆดูในแชทกันละกันนะครับผมในแชทของกลุ่มไลน์กาวคริปโตนะครับผมนะก็สามารถเข้าไปคุยกันได้นะครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดู DXY กันบ้าง DXY นะครับผมก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วนะครับผมว่าเฮ้ยประมาณช่วง1 ทุ่มเนี่ยน่าจะมีอะไรให้มันพุ่ง ลงข้างล่างนะน่าจะมีการกระแทกลงมาอย่างแรงอยู่พอสมควรนะครับผมในวันนี้เนาะ ก็รอดูกันนะครับผมส่วนหุ้นเนี่ย ก็เริ่มทำตัวขึ้นแหละใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> นะก็ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอาไว้เป็นโอกาสหน้านะครับผมก็วันพรุ่งนี้น่าจะ ได้คุยกันมากขึ้นกว่านี้นะครับผมน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงช่วงประมาณ1 ทุ่มนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับมวบ